ครับอไปอนะครับวันนี้ก็จะรีวิวปลายท่อคาร์บอน2.5นิ้วนะครับเพียวคาร์บอนด้านนะครับกระบอก4นิ้วคอสวม2.5นิ้วนะครับใส่กับสั์900เหมือนเดิมน,นะครับ <Yeah. S 2> เดินฟู